สวัสดีค่ะ วันนี้ได้มีโอกาสไปร่วมงานถวายพระพรในหลวงของเราค่ะ ที่สนามหลวง ออกจากบ้านตั้งแต่เที่ยงเลยค่ะ วันนี้ไม่ได้เอารถไปค่ะ นั่งรถเมล์ไป ไปตั้งแต่ตอนเที่ยงค่ะ คนก็เริ่มทยอยมาค่ะ ดอกไม้สวยงามมากค่ะ เดินชมวิวไปตลอดทาง เรายังมีเวลาเหลืออีกเยอะค่ะ ชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ ไม่รีบ ดอกกล้วยไม้ตลอดทางสวยงามมากค่ะ ตกแต่ง ซุ้มนี้สวยมากค่ะ บนต้นไม้ ดอกกล้วยไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ ไปเที่ยวกันสามคนแม่ลูกค่ะ วันนี้พ่อใหญ่ไม่ได้ไปด้วย เดินชิลๆเลยค่ะ เจอผู้บ่าวหล่อซะด้วยสิ บรรยากาศดีมากค่ะ วันนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนแต่ฝนก็ไม่ตกค่ะ แต่เราก็เตรียมร่มไปด้วย ก็จะพาชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ ชมวิวดอกไม้ ผู้คนก็กำลังเริ่มทยอยมาค่ะ มาจากน่าจะทุกจังหวัดนะคะ ที่เดินทางมาร่วมถวายพระพรในหลวง เพราะว่าเห็นรถจอดแล้วก็มีป้ายชื่อจังหวัด น่าจะทุกจังหวัดของประเทศไทยเรา พาเดินชมวิวไปเรื่อยๆค่ะ เหนื่อยก็พักสามคนแม่ลูก ระหว่างทางมีต้นไม้สวยงามตลอดทางเลยค่ะ อันนี้ประตูทางเข้าวังค่ะ แต่วันนี้ไม่ได้เข้าค่ะ วันนี้ปิด ไม่ได้ชมวัดพระแก้ว ไม่ได้เข้าไปในพระมหาบรมราชวัง ถ่ายรูปถ่ายวิวข้างนอก แต่พรุ่งนี้เปิดปกติค่ะ พรุ่งนี้ไม่ได้ปิด เฉพาะวันนี้ที่ปิดไม่ให้เข้าข้างในวัดพระแก้ว